ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งนึงนะคะ วันนี้ปาล์มจะมาแต่งหน้าให้ทุกคนดูกัน แล้วก็มีของใหม่มาเล่นด้วยกรุบกริบกรุบกริบแล้วก็ของเก่าที่แบบชื่นชอบอะไรเงี้ย ก็เอามาเล่นนะคะป่ะ วันนี้ไปดูกันเลยก่อนว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ปาล์มลง skincare กันแดดอะไรเรียบร้อยไปแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะลงสเปรย์น้ำแร่อีกที แต่จริงๆมันไม่ใช่สเปรย์น้ำแร่มันเป็น essence น้ำตบนะคะ อันนี้เป็นของ Jula Herb เคยเป็น my favorite ของปาล์มนะคะ ปาล์มเอานำมาใส่ในขวดอันนี้นะคะ ขวดเล็กๆอะไรเงี้ย ขนาด 10 ml นี่ซื้อจากร้าน 20 บาทแถวบ้านนะ ปลุกความชุ่มชื้นในตัวคุณก่อนนะฮะ เธอทำไมฉันรู้สึกว่าหน้าฉันมันดีอ่ะ มันเกิดจากอะไรจากกล้องหรือว่ายังไง อ่ะ เสร็จแล้วก็จะลงน้ำหอม ซึ่งตอนแรกไม่ชอบแต่ใช้มาก็ชอบอ่ะ อันนี้เป็นน้ำหอมไอติมนะคะ จากมินิโซค่ะ อันนี้ราคาแบบ 129 บาทเลยแพงนะ ได้ขนาดมาแค่15 ml 129 บาท ตอนแรกคิดว่า 30 ml ก็เลยซื้อ อันนี้มันจะกลิ่นหวานๆหน่อย มันเป็นกลิ่นที่หวานๆหน่อย ก็จะเป็นกลิ่นที่ปาล์มค่อนข้างปลื้ม ปาล์มชอบอะไรหวานๆนะคะ แล้วฉันรู้สึกว่าหน้าฉันมันดีอะ งงปะ แต่ว่ามีรอยสิวนะคะ ช่วงนี้มันจะใกล้เป็นประจำเดือนก็เลยมีรอยสิว อ่ะเดี๋ยวมันจะใช้อันนี้ยังไม่ได้ใช้เคยใช้ดูเนาะ Intuit Magic Color Balm นะคะ ตัวนี้สีเขียวมันเลือกมาเขาจะมีสีส้มกับสีเขียวหรือสีเหลืองกับสีเขียวนี่แหละ อันนี้คือเปลี่ยนตามค่า pH ผิวแล้วแบบ คือตอนนี้ลงไปอ่ะ มันจะแบบสีแบบระเรื่อสวย แต่เธอสักพักอีดอกก็คือชมพูเลย ก็ชอบนะคะ เพราะมีความชุ่มชื้น แล้วก็ให้สีที่ติดทนนะคะ มันจะมาใช้ต่อมาเป็น cushion Laglace ที่เป็น my favorite ของเราไปนะคะ เบอร์ 01 Warm Vanilla ที่มันใช้นะคะ ชอบมากสำหรับคนผิวแห้งนี่คิดว่าชอบแหละ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสบายผิวแล้วก็ได้งานผิวที่ดี ไม่หยาสำหรับผิวแห้งนะคะ ถ้าผิวมันเธอไม่ชอบหรอก ผิวมันค่อนผสมหรือผิวมันเลยหรือผิวธรรมดาอะไรอาจจะไม่ชอบอะแต่ถ้าเป็นคนผิวแห้งอย่างเรา ผิวผสมค่อนแห้ง ผิวแห้งมากแห้งน้อยอะไรเงี้ยชอบเพราะว่ามันไม่ต้องจำเป็นต้องลงแป้ง แล้วก็มันก็อยู่ติดทน แล้วมันก็สีกำลังดีนะคะ ไม่มีไฟอ่ะทุกคน อันนี้ใช้แสงธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติช่วย เพราะว่าปาล์มไม่ คือปกติมันจะใช้ตัวนี้ เดี๋ยวปาล์มหมุนให้กล้องให้ดู นี่เห็นปะ อันนี้คือโต๊ะทำงานปาล์มนะ ปกติปาล์มใช้อันนั้น แต่มันก็เป็นทั้งโคมไฟ แล้วมันก็เป็นทั้ง ที่ไอเนี้ยให้ปาล์มขี้เกียจเอาออกมาคือมันจะเหมือนแบบต้องเสียบปลั๊กใหม่นู่นนี่นั่นนก็เลยเดี๋ยวไปซื้อไฟมาแล้วอันเนี้ยเป็นขาตั้งกล้องที่เพิ่งซื้อมานะคะ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างอะเธอ มันถูกอะไม่ถึง300แล้วก็สามารถใช้ได้อะไรเงี้ยเธอผิวมันสวยมากเลยนะสำหรับ cushion Laglace อะปามชอบมากแต่ถ้าถามว่าซ้ำไหมไม่ซ้ำเพราะปามไปดูราคา ตอนแรกปามได้มา299ตอนที่แบบเปิดตัวนะแต่ว่าตอนนี้มัน399ป่ะก็เลยรู้สึกว่า ขนาดเท่าไหร่วะเนี่ย12 กรัม ก็เอาไว้ก่อนแล้วกัน เพราะรู้สึกว่า cushion ก็ออกมาเยอะแยะตะแปะไก่มากมายนะคะ เธอฉันไปได้ไอเนี้ย Lip Oil Magic ของ อะไรไม่รู้ว่าฉันซื้อมาแบบงงๆนะคะ แบบเนี้ย จากร้านคุณเหมียวนะคะ ก็ซื้อมา2สีเลย มันเป็นแบบลูกกลิ้งอ่ะ มันเป็น oil ที่แบบเหมือนมีสี หน่อยๆอะค่ะมันก็เอามาใช้ด้วยก็แล้วกันนะ ต่อมาค่ะเราจะใช้อายแชโดว์เลยดีกว่า เพราะว่าบามไม่จำเป็นต้องลงแป้งนะสำหรับคนผิวแห้ง ถ้าคุณใช้ cushion Laglace นะคะ ก็ หรือว่าจะเซตแป้งเบาๆก็ได้แต่ว่าความขอไม่เซตก็แล้วกัน ต่อมามันใช้เป็นตัวนี้ค่ะชิงอันนี้คือ odbo Kitchen Day เบอร์ 02 น้องไม่ใช่น้องกระต่าย น้องแมวนี่เองนะคะเขาจะมีน้องหมากับน้องแมวนะคะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าน้องหมาสีสวยมากเป็นสีแต่มันจะเป็นน้ำตาลไปโทนแบบ อมส้มๆหน่อยอะไรเงี้ย มันก็เลยเรียกเป็นโทนชมพูอะไรเงี้ยแล้วเขาแถมกิฟต์มาให้ด้วย กิฟต์น่ารักมากนะคะ ซึ่งไม่เหมาะกับฉัน แต่ก็เอาซื้อข้างในนะคือเขาสวยตั้งแต่กล่องแล้ว แต่ว่าหากล่องไม่เจอตอนเนี้ย กล่องอยู่ไหนไม่รู้ช่างแม่งเถอะเจอแล้ว <laughs> นี่คือกล่องของน้องเขาสวยไหมก็จะมีน้องเขานอนอยู่ด้านใน odbo ช่วงนี้ทำของดีนะ สวยมากดูดิ detail น่ารักปะรูปมงรูปแมวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแกะให้ดู แล้วก็จะมีแบบอย่างเงี้ยน้องเขาก็จะนอนอยู่แล้วก็มีกิฟต์อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ซื้อมาจาก Official ใน Lazada 299 บาทถือว่าโอเคเลยนะ ก็เปิดออกมาจะเจอกับกระจกที่ใช้งานได้จริง ไม่เขาเรียกว่าไงไม่ซูมอะค่ะ แล้วก็ไม่แบบบิดเบี้ยว แล้วก็สีจะเป็นโทนนี้นะคะ สีสวยมาก เดี๋ยวฉันไม่รู้ ฉันไม่แน่ใจว่าฉันสวอตให้พวกเธอดูไปยังถ้ายังเดี๋ยวค่อยสวอตให้ดูก็แล้วกันนะคะ วันนี้แปมจะ แต่งตาแบบ ปามลองไปแล้วอะปามรู้สึกว่าสีมันแบบ มันไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่สำหรับตัวปาล์มอะไรเงี้ย ก็งงๆแต่อะเดี๋ยวลองดูมันจะใช้เป็นสีแรกเป็นสีน้องเหมียวตัวนี้นะคะ ชื่อสีว่าสวีตี้ค่ะนะคะ ก็จะเดี๋ยวขอซูมนิดนึงโอเค ก็จะลงไปที่เปลือกตาได้เลยนะคะ เปลือกตาไม่มีอะไรเลย primer ก็ไม่มีอันนี้เป็นสีเนื้อ matte นะคะอ้อเท่าที่ดูเหมือนมี shimmer เบาๆ เธอไม่รู้ว่าในกล้องมันจะพอเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันจะมีแบบ ประกาย shimmer เบาๆนะคะ มันก็จะลงด้วยแปรงเมลินดาตัวนี้ซึ่ง ซึ่ง สภาพดีมากจริงๆ แปรงเมลินดาดีมาก เขาออกลายใหม่เหมือนยังก็อยากซื้อนะ จะลงสีนี้ไปก่อนนะ ชั่วเบ้าจนถึง กระบอกตาเลยจ้า วันนี้ก็อาจจะเป็น smoky สีชมพูก็แล้วกันนะคะ ช่วงนี้ปามป่วย อีกแล้ว คือเบื่อมากเลย อารมณ์ปามป่วยของปามคือปามไม่มีไข้นะคะ ไม่มีไข้ ไม่เป็นหวัด ไม่อะไรเลย แต่ว่าข้อคือปามรู้สึกว่าปวดกล้ามเนื้อ ปวดเนื้อปวดตัวต้องการนอนอย่างเดียว แล้วก็ รู้สึกแบบ หนาวสั่นค่ะ แต่ไม่มีไข้เข้าใจปะ ไม่มีไข้แล้วก็แบบเหมือนตัวร้อนหน่อยๆสักพักก็หายอะไรเงี้ย มันเป็นเหมือนแบบอาการเหมือนน่าจะเป็นพักผ่อนไม่เพียงพอหรือปะก็เลยแบบอันนี้หายแล้ว แต่อีกสัก 2-3 วันเป็นอีกอะไรเงี้ย ก็เลยไม่อยากไปหาหมอเอาเป็นว่าหายไปหายเองแม่งก็แล้วกัน เสร็จแล้วมันจะใช้สีอันนี้ค่ะ ชื่อสีว่า Burn นะคะ ก็จะลงรอยพับเปลือกตาย้ำลงไปนะคะ ไปถึงปลายหางตา รอยพับเปลือกตาไปถึงปลายหางตา เลยรอยพับเปลือกตามันนิดหน่อยนิดหน่อยไม่เยอะนะคะ เสร็จแล้วมันใช้สีน้ำตาลอันนี้นะคะสองสีแหละ แต่ว่าใช้สีนี้ก่อน ชื่อสีว่าโคโค่ค่ะ แล้วตามด้วยสีโรซี่นะคะ ลงโคโค่ก่อนนะคะ จะลงปลายหางตานะคะ แล้วก็เจาะบล็อกเนาะ คือปามชอบเนื้อ matte palette ของ odbo ตัวนี้มากเลยค่ะ แต่ว่ามันไม่ค่อยชอบ shimmer เพราะรู้สึกว่า shimmer ไม่ได้แบบ อู้หูตู้หูเท่าแบบ Sivanna Color อะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วจะใช้สี Sweetie เนาะ สีเข้มสุด เข้มนะ โอ้เข้มนะ ลงย้ำช่วงปลายหางตาค่ะ ให้มันแบบเข้ม ใช้สีอันนี้ค่ะ สีแบบชมพูอ่อนๆ ชื่อสีว่า Cotton ค่ะ เป็นชมพูเนื้อ matte ไม่มี shimmer นะคะ มา light ช่วง เบ้าตานะคะ แล้วก็ลงมาช่วง โคนขนตาล่างด้วยนะปาล์มจะใช้สี เอาจริงใช้เกือบหมดแล้ว ชื่อสีว่า Snowy ตรงนี้ค่ะ นะคะ shimmer มันไม่ได้แบบขนาดนั้นนะเธอทุกคนเห็นปะ มันเบาอ่ะ shimmer มันเบา มันไม่ได้ตู้หูนะคะ ก็จะลง กลางเปลือกตาเท่านั้นนะคะ นี่ แค่นี้พอ เธอฉันว่าฉันใช้สีเกือบหมดอะจะใช้2สีนี้ผสมกันคือ Bling แล้วก็ Dust นะคะ ผสมกัน อันนึงมันจะเป็นสีขาวเลยนะคะ อันนึงมันจะเป็นออกชมพูเนาะ อันบนขาวเลย อันนึงออกชมพูไม่รู้จะพอเห็นกันไหม นะคะ มา dolly eye dolly ใจหน่อยนึง เห็นปะ shimmer มันไม่ได้แบบ บุ้งอะไรเงี้ย มันก็เลยจะ ค่อยๆได้แล้วก็เหมาะสำหรับมือใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวมากรีดอายไลเนอร์กันค่ะ ปามใช้เป็น XIXI ตัวนี้นะคะ เป็นสีแบบน้ำตุนนะคะ สีน้ำตาล ก็จะกรีดนิดเดียวพอ จังหวะรออายไลเนอร์ <laughs> จังหวะรออายไลเนอร์ให้แห้งก็จะมาเขียนคิ้วด้วยเหมือนเดิมค่ะตัวเดิม ลูกรักเมลินดาค่ะ ใครมีที่เขียนคิ้วอย่างอื่นแนะนำบอกหน่อยดิ ก็ใช้อยู่เนี่ยไม่หมดสักที แล้วก็ใช้ควบคู่กับแปรงจาก โมชิโมชินะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะคะ มันจะเป็นแปรงรุ่นนี้นะคะ ซึ่งไม่บอกอะไรเลยนะคะ ไม่บอกอะไรเลยจริงๆ มีตาอยู่นิดนึงนะคะ ปาล์มไม่ได้กันคิ้วแล้วนะคะทุกคน ปาล์มจะเขียนตามรูปคิ้วของปาล์มเลย แต่ว่า จะแบบ คือคิ้วเยอะอะปาล์มคนคิ้วเยอะทุกคนเห็นเนาะ แค่มันแบบไม่มีร่องข้างบน แล้วตรงนี้ก็ไม่มีร่องข้างล่างอย่างเงี้ย มันต้องเป็นการเติมอะไรเงี้ย แต่มันไม่อยากกันแล้วไง เพราะมันรู้สึกว่ากันแล้วแบบ มันดูโล้นๆอะเวลาจะแต่งหน้าทีอะไรเงี้ย ก็เลยไม่กันแต่ก็ ถมที่ให้มันเต็มแค่นั้นเองนะคะ ไม่ค่อยเห็นว่าเขียนคิ้วตามแบบรูปคิ้วตัวเองเลย คือโชคดีเป็นคนมีขนคิ้วอยู่แล้ว แค่มันแบบมีแหว่งแหว่งนิดหน่อยอะไรเงี้ยเนี่ย ดัดขนตาด้วย odbo จ้า odbo แมวอ่ะ ดัดดีแต่ข้อเสียก็คือมันหักง่ายเนาะ วันนี้แบมใช้มาสคาร่าของแบรนด์เดียวแต่ว่ามี 2 อันนะคะ ของมีมีปาป้าค่ะ อันนึงเป็น Voluminizer นะคะ ก็จะช่วยเพิ่ม volume อีกอันนึงน่าจะเป็น Long ปะ อีกอันนึงเป็น Every Long Mascara เดี๋ยวมันใช้เป็น Every Long ก่อนนะคะ แล้วค่อยเพิ่ม volume นะคะ อันนี้ซื้อจากร้านคุณเหมียวเหมือนเดิมนะจ๊ะ มันก็จะเป็นแปรงที่มีความหัวเรียวๆหน่อย ปอมลองแล้วนะ ปอมรู้สึกว่าใช้ดีเลยแหละ ติดทน ล้างออกง่ายแต่ว่าติดทนนะคะ อันนี้เป็น Every Long นะคะ ปาเป็นคนไม่มีขนตาแต่ทุกคนเห็นว่ามันช่วยทำให้ ขนตามันยาวขึ้นจริง เนี่ย เห็นปะจากเมื่อกี้ที่มันไม่มีขนตา มันมีขนตาขึ้นมา แต่ว่ามันก็คงทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้แหละ เพราะว่าดิฉันเป็นคนไม่มีขนตา เสร็จแล้วมาต่อที่ตัว Volume นะคะ Volume ก็จะเป็นแบบ อันนี้หัวจะอ้วนกว่า เห็นไหมเนี่ย หัวจะอ้วนกว่า คือจริงๆก็อยากจะติดขนตานะ แต่ว่าก็ความขี้เกียจ เพราะเดี๋ยวแต่งเนี่ยก็ล้างออกแล้วอะไรเงี้ย มาอัดคลิปให้ทุกคนดูเฉยๆ เพราะว่าไม่อยากให้ช่องมันมีแต่นิยายเสียง ต่อมาจะใช้เป็น Z V Z ไม่รู้เบอร์ ไม่รู้อ่านว่าอะไรอะเบอร์ 01 นะคะ เป็นสีแบบตุ่นอะไม่รู้จะเรียกสีอะไรอะเดี๋ยวก็ปัดไปก่อนก็แล้วกันเนาะ เนี่ยสีมันจะประมาณเนี้ย จะส้มนูดก็ไม่ใช่ จะชมพูพีชก็ไม่เชิง แล้วต้องปัดทับด้วย Sivanna ตัวนี้นะคะแบรนด์เขาอ่านว่า Sivanna ฉันเพิ่งรู้แกเขาลงในเพจว่าแบรนด์เขาอ่านว่า Sivanna ไม่ใช่ Sivanna โอเค Sivanna Color นั่นเองค่ะ เบอร์ 01 Love Joy ที่เป็น My Favorite ของปาล์ม และทุกคนก็น่าจะเห็นมันจะใช้เป็นสีอันนี้กับอันนี้ผสมกันนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ มันถังหูลู่มาก เธอดูสิ เธอดูสิ อันนี้เป็นแปรง Real Technique นะคะ เบอร์ 402 ค่ะ ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอดกาล เนี่ยเธอไม่ต้องตามหาปัดแก้มถังหูลู่ที่แบบของ เอมิลส์นะคะ แล้วแบบราคาแพงมาก ไม่มีหาอะไรเลย เป็นตลับพลาสติกแบบนี้ แล้วก็เห็นเขารีวิวหลุดง่ายมาก 790 มั้งหรือ 990 คือมีหลายราคามาก แพงมาก แค่มีวอนยองเป็นพรีเซนเตอร์ เป็นคนใช้ เข้าใจแหละ แต่แบบอันเนี้ยแพงสุดเจอ 150 เธอก็ยังคุ้มกว่าปะ อันนี้มันถังหูลู่จริงอ่ะ เธอดูดิ เนี่ย แล้วก็จะใช้สีไอ้สองสีเนี่ยนะคะ มาปัดทับ เห็นปะมันจะได้ความแบบ อ่ะ อันนี้แดงไปด้วย เอ้ย ไม่เป็นไร เธอดูดิ หน้าถังหูลู่จริงๆมันจะเป็นอย่างนี้เลย ใช้จีน่าแกรมค่ะ อันนี้เนาะ สีผสมกันเลย อันนี้มันอมเทาหน่อย อันนี้มันจะอมน้ำตาลนะคะ ก็จะมาลงที่จมูกดูฉันเป็นคม เส้นผมก็ทำไม่ไหล ไปเรื่อยอ่ะ อันนี้ก็ดี แต่ไม่ค่อยได้ใช้ ไฮไลท์ไม่ค่อยชอบอ่ะ รู้สึกว่า contour กับไอ contour แหละ <laughs> สองสีมันโอเคมากกว่านะคะ ตัวที่มันไอเนี้ยให้เราอ่ะ เป็นลิปบาล์มให้เราอ่ะ มันมีสีแล้วไง เราประมาณว่าหน้าแบบเนี้ยพอดี แล้วก็วิก อันนี้เป็นวิกใหม่นะคะ สวยมาก ซื้อจากร้านใหม่อ่ะแกใน Lazada ฉันใช้ Lazada Pay Later เลยซื้ออะ ก็เลยแบบ ลองซื้อ ช่วงนี้ชอบซื้อของใน Lazada เพราะรู้สึกว่าโค้ดอะไรมันคุ้มกว่า แต่ Shopee บางทีก็ลดเยอะกว่า ก็งงๆ เป็นไง แกลุคนี้สวย ฉันจะไม่โพสท่าอะไรให้แล้ว เพราะรู้สึกว่าวิกมันทำให้สวยมาก แล้วก็หน้าสวยมากเลย หน้าแบบถังหูลูกคือชอบมากลุคนี้ แต่งเกือบทุกวันเลยในช่วงเนี้ย แล้วก็วิกที่ได้มาใหม่มันมีเหมือนปอยหวานตรงเนี้ย พอมันมีปอยหวานแล้วมันชอบ เดี๋ยวมันจะเหมือนลิงก์ใน Shopee ก็มี เดี๋ยวมันจะหาให้นะสำหรับร้านเนี้ยนะคะ เพราะว่าพอเห็นเขาขายทั้ง Shopee และก็ Lazada สำหรับวิกตัวนี้นะคะ แต่ปกติมันจะซื้อร้านคุณอ้อมเนาะอะไรเงี้ย ช่วงนี้ไม่ได้ซื้อร้านคุณอ้อมเลยอะไรเงี้ย เพราะไม่ได้ใส่วิกบ่อย แต่ทีนี้วิกมันพังก็เลยเอามา อะ ประมาณนี้อะ พูดถึงแต่ละอย่างเลยนะ cushion Laglace อยู่ไหนล่ะ ลูกรักค่ะ สำหรับคนผิวแห้ง ผิวผสมค่อนแห้ง love มาก ต่อมา อายแชโดว์ odbo love มาก ได้สีแบบนวลๆ แบบว่าชมพูอมม่วงค่ะ พอทามาแล้วมันดูชมพูอมม่วงนะคะ สวยสีแน่น packaging ดีอะไรดี 199 โอเคมากๆเลยนะคะ และอะไรอีกอ่ะ ก็มีแต่ของเก่าๆปะที่ลิปบาล์ม Intuit ก็ดีนะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้าฝากเลยก็ใช้ด้วยนะคะ ตามปาล์มในโซเชียลมีเดียได้เลยค่ะ รีวิวจ้า by Parm Pamalee Twitter และ IG @Pamalee เองนะคะ แล้วก็ใครยังไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไม่งั้นจะพลาดของถูกและดีนะคะหลักสิบหลักร้อยแล้วก็นิยายเสียงด้วยนะคะใครใจดีจะ donate ให้ปาล์มก็จะกราบขอบพระคุณมากเลย เพราะว่าตรงนั้นก็จะเป็นรายได้ส่งตรงถึงปาล์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ภาคนิยายเสียงหรือว่าจะซื้อเครื่องสำอางแต่ไม่มีคน donate แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะ ดูโฆษณาให้ปาล์มก็ได้ค่ะ แบบบางคนไม่สามารถแบบ donate ได้อย่างเงี้ยดูโฆษณาให้ปาล์มก็ได้ค่ะ สักชิ้น2ชิ้น ตรงนั้นมันก็จะเป็นรายได้เช่นกัน แต่ว่ามันก็จะไม่เหมือน donate หรือว่าจะโดยตรงหรือว่าวันนี้ลาทุกคนไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ ซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่ แล้วก็อัดวันนี้จะตัดเมื่อไหร่อีกเหมือนกันนะคะ เจอกันใหม่ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย